สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่7-Eleven เท่านั้น
ตา ตา ตายวงอ่ะ ตายวงไปไหน ตา ตา ตายวงอ่ะ ตายวงไปไหน
เดี๋ยวแม่ไม่รู้นะ
โอ๊ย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  ตายวงไปไหน เดี๋ยวจะค่อยๆไปรู้คุยกันก่อนจะไปไหน จะไปไหน มาคุยกันก่อน มาคุยกันก่อนจะเดินไปไหน ฮะไปไหนจะไปไหนเอ้า มาคุยกันก่อน มาคุยกัน เดี๋ยวอะไรเนี่ยเดี๋ยว พ่อ มีคนมาอวยพรพ่อเต็มเลยเนี่ย มีอะไรจะบอกเขาไหม
โอ้ขอให้ทุกคนอายุมั่นขวัญยืนนะคิดอะไรขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะลูกนะพระพุทธธรรมรักษานะขอให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะฮะทุกคนให้อายุยืนใช่ไหมแค่ผมนี่ก็ยังดีครับ80 กว่าแล้ว ทุกคนขอให้อายุมั่นขวัญยืนให้หลับฝันดีนะอย่าให้เจ็บอย่า ให้ป่วยอย่าให้ไข้กันนะ
ตา ตา ตายวงอ่ะ ตายวงไปไหน
เดี๋ยวแม่ไม่รู้นะ
โอ๊ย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  ตายวงไปไหน เดี๋ยวจะค่อยๆไปรู้คุยกันก่อนจะไปไหน จะไปไหน มาคุยกันก่อน มาคุยกันก่อนจะเดินไปไหน ฮะไปไหนจะไปไหนเอ้า มาคุยกันก่อน มาคุยกัน เดี๋ยวอะไรเนี่ยเดี๋ยว พ่อ มีคนมาอวยพรพ่อเต็มเลยเนี่ย มีอะไรจะบอกเขาไหม
โอ้ขอให้ทุกคนทุกคนอายุมั่นขวัญยืนนะคิดอะไรขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะลูกนะ พระพุทธธรรมรักษานะ ขอให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะฮะทุกคนให้อายุยืนใช่นะแค่ผมนี่ก็ยังดีครับ80 กว่าแล้ว ทุกคนขอให้อายุมั่นขวัญยืนให้หลับฝันดีนะอย่าให้เจ็บอย่า ให้ป่วยอย่าให้ไข้กันนะ